สวัสดีครับวันนี้เจก็จะพามาดูทีมที่จำใช้ในการลงของ Doki Hell สี่ อ่าคลิปนี้เนี่ยเนื่องมาจากว่าจอมาไปอ่านคอมเมนต์ของคุณอัลเคลิสในคลิป Terrormatron และแล้วเขาจอมก็เพิ่ง realize แบบว่าเข้าใจได้ว่าแบบเออว่ะการที่จะไปลง Terrormatron แบบ Inferno ได้อะคุณก็ต้องมีแบบของ speed ดีๆก่อน ซึ่งคุณก็ต้องมาฟาร์ม Hell สาม Hell สี่ให้ได้ จอมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะเอาของ ที่ น่าจะอยู่ประมาณเนี้ยระดับเนี้ยเพื่อที่จะฟาร์ม Hell สาม Hell สี่ได้ แล้วก็จะเอามา ผ่านให้ดูว่ามันใช้ตัวอะไรบ้าง
私のもの
แล้วก็
壊してでも他人には譲私たち気が合うじゃん。
จะพยายามใช้ของให้มันแบบ ใกล้เคียงกับคนที่อยู่ Hell สาม Hell สี่ที่สุดนะ
なんかあれば遠慮なく言いな。
แต่ว่าคือจอมหาแทบไม่ได้เลย
守ってやるからさ。
เพราะว่าจอมน่าจะย่อยไปหมดแล้ว จอมก็เลยอันเนี้ยคิดว่าน่าจะดีที่สุดเท่าที่จอมจะหาได้แล้ว ก็คือจะเป็น Onslaught แปดกับ เคนาย สิบสอง ซึ่งคุณน่าจะฟาร์มได้จาก Terrormatron มั้งจะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่จำหาได้มากสุดแค่นี้ โอเคนะ เอ่อ เป็นออนสลอตคีนาย แล้วก็ ประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันจะว่ามันน่าจะพอหาได้มั้ง จะไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเกิดยังหาไม่ได้ก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์ไว้ดู เดี๋ยวจำเผื่อจำจะหาทีม Terrormatron ที่แบบมัน budget กว่านี้ให้ อ่า แล้วก็ลิงหลัว ลิงหลัวเนี่ยใช้เป็น
あなたも私の歌を聴きたいですか？
ซูบลัส ไม่ต้องเต็มก็ได้ จำใช้แค่แปด แล้วก็ใช้เคียว เคียวก็ น่าจะพอหาได้อยู่ จำคิดว่านะ อืม อ่า ส่วนนี้เป็นเชียกิก็มันเป็นของชมพูแดง
何か聴きたい曲はありますか？
แค่ทำให้มัน speed ถึง
千秋が奏でて差し上げます。
สิบสอง พอแล้ว แล้วก็ให้ speed อยู่ที่ประมาณนี้ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นคาซึโยะ
風紀を正すことが私の責務よ。
คาซึโยะเนี่ยก็จะทำ speed สิบสอง เหมือนกัน แล้วก็ อืม มันก็เป็นของแดงชมพูนะ จำคิดว่าน่าพอหาได้
どこに行っても
โอเคนะ
小熊座が守ってやるさ。
อันนี้ก็เป็น speed เฉยๆไม่มีอะไรไม่ ไม่เข้าเซตอะไรทั้งนั้น เอาแค่ speed ถึงพอ speed ก็จะเรียงลำดับก็คือให้ลินเนี่ยออกคนสุดท้าย
私たち気が合うじゃん。
แล้วก็
なんかあれば遠慮なく。
ออกเอาคาซึโยะออกก่อนลิน
学校内で注目の的になったのよ。
ให้หลับให้หมดเพื่อให้อีกฝั่งเนี่ยโดนติด
なんだか夢みたい。
damage reduction หายอ่ะ ไอ้นั่นแหละ แล้วก็ลิงหลัวกับ
言葉で表す。
คาชินี่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ว่ามันจะออกลำดับไหน แต่ว่าถ้าให้ดีก็ให้คาชิออกหลังลิงหลัวพอละ
あなたも
แล้วก็
私の歌を聴きたいですか？
ทำตัวของเชียกิเดโคให้เร็วที่สุด
何か聴きたい曲はありますか？
โอเคนะ ประมาณนี้
千秋が奏でて差し上げます。
ส่วน skill เนี่ยที่จำอัพก็คือจะมีลินอัพ skill สามเต็ม
私たち気が合うじゃん。
แล้วก็อัพ skill หนึ่งไว้นิดหน่อย
なんかあれば遠慮なく言いな。
เอาจำเอาเอ
守ってやるからさ。
ที เคร้อยหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวจำจะเอาไปลงเคสลัมเบิลอยู่แล้ว จะก็เลยปั้นมาให้ดู ต่อไปจะเป็นหลิงหลัวหลิงหลัวเนี่ยจะมาอัพ skill หนึ่งตันแต่ว่าจำคิดว่าไม่จำเป็น
言葉で表せないものを
อัพไม่ต้อง ไม่ต้องอัพก็ได้แต่ถ้าเกิด
私の歌声に込めて。
อ่าแต่จริงๆก็ถ้าเกิดมีกำลังเหลือก็อัพก็ดี
バイオリン。あなたも私の歌を聴きたいですか？
เพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวคุณออโรราคุณก็ต้องใช้อยู่ดี โอเคนะเชียกิ
何か聴きたい曲はありますか？
อัพสามนำ สองไม่ต้อง อ่า อัพสามเต็ม
千秋が奏でて差し上げます。
แต่ว่าสองไม่ต้องอัพก็ได้ แล้วแต่
どこに行っても
อ่าคาชิเดกาดก็เหมือนเดิมจะอัพสามเต็มแล้วก็
小熊座が。
学校内で注目の的になったのよ。
คาซึโยะอัพแค่สามเต็มสองไม่ต้องอัพก็ได้ ประมาณนี้เราคิดว่าของน่าจะพอไหวมั้ง
なんだか夢みたい。
ถ้าเกิดไม่ไหวยังไงก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์ไว้ก็ได้ อ่ะ โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวก็ไปเล่นให้ดู เอ่อ สัตว์เลี้ยงก็
風見和代、行きます。
อุ้ย สัตว์เลี้ยงจะเพิ่งเห็นแป๊บนึงโทษที อ่า จำใช้หมีสองตัว แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจำเปลี่ยนให้ โทษที แต่มึงเห็นเหมือนกันว่ามันใช้สัตว์เลี้ยงตัวนี้อยู่
プライベートな時間の撮影、言葉で表せないものを
คือตอนจำผ่านมันก็มันจำเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ อันนี้จำใช้สัตว์เลี้ยงแบบ
私の歌声に込めて。
เอ่อ คุณน่าจะมีอะไรวะ คุณน่าจะมีอันนี้มั้ง ใช่ไหม โอเค เคียวสิบไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้
バイオリン協奏曲
ตัวอะไรนะเมื่อกี้ที่จำใช้
だいさんばんが好きなんです。
英雄こそ勇気の化身だ。私たち気が合うじゃん。
เอ้ยจำลืมว่ะ เอ่ออ๋อ
なんかあれば遠慮なく言いな。
คาซึโยะ ที่คาซึโยะมันไม่ไม่ใช่อันนี้หรอกแต่มันจำจำใส่ไว้เฉยๆ
風紀を正すことが私の責務よ。
เอ่อ คุณน่าจะมีอะไรวะ คุณน่าจะมีตัวนี้มั้ง โอเค ไม่มี คุณไม่มีตัวนี้ คุณ เอ่อ จำใส่นี่ก็ได้ speed ถึงปะ โอเค speed ถึงอยู่ ไป ประมาณนี้เนาะ เอ้ย มัน มันนำปะวะ
プライベートな時間の撮影。
<laughs> โทษทีโทษทีจำเอ่อ
あ、
โอเคมันนำอยู่
するこ
ไป ครับประมาณนี้ คุณน่าจะหาได้ จำคิดว่านะ
嘘の声が聞こえる。
ถ้า ไป ก็ auto เลย เพราะว่าไม่มีอะไร ทีมนี้ ทีมนี้เป็นทีมที่ค่อนข้าง safe เลย เพราะว่ามีหลิงหลัวฮิว มีคาชิเดกะลงองโล แล้วก็คุณก็ค่อยๆตีไปทีละตัว เนี่ย คุณหลับปุ๊บ เอ่อ ที่จริงมันทำ accuracy สามชิ้น หรือว่าถ้าเกิดคุณไม่หาไม่ได้ก็สองชิ้นก็ได้ โอเคไปทางขวา สำหรับคาซึโยะนะส่วนตัวอื่นก็ใส่อะไรก็ได้
悪くないな。
เอช พี Def Def เปอร์เซ็นต์ Def Fat เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี Fat หรือถ้าไม่มีจริงๆใส่ เอ ที เค กิเลสกิเดมก็ได้ที่มันแบบที่คุณมีที่ speed มันถึงอะ ขอแค่ speed ถึงพอละ
来なさい、海の声を。
อ่ะ อันนี้ทีมนี้ไม่มีอะไรเลยก็คือคอนเซ็ปต์มันก็คือให้ลิงหลัวฮิวแล้วก็ให้คาชิเดกะเนี่ยคอย buff อันนี้ไว้เพื่อให้ทีมเนี่ยไม่โดนไอ้ buff แดง แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆให้คาซึโยะเนี่ยหลับ แล้วก็ให้ลินเนี่ยค่อยๆเตะทีละตัว
聞いて。
โอเคนะ ก็ อืม โอกาสผ่านที่อยากจอมลองไปเล่นมาสามตา แต่ว่าจอมอ่ะ ลิงหลัวจอมยังยังใส่ไอเชลกับคาซึโยะเมื่อกี้อยู่ ก็สามตาผ่านสองยังแพ้หนึ่ง
悪くないな。
ก็เราก็เลยแบบว่าคิดว่ามันน่าจะโอเคละเราก็เลยมามาเล่นให้ดู
私の力を音楽に乗せて。
คิดว่ามันก็ safe อยู่ในระดับหนึ่ง แล้วก็ อย่างหนึ่งเลยคือลินอ่ะมัน
行為はすべて取り締まる。
มัน ปั้นได้แบบ โอเคอ่ะ เรารู้สึกว่ามันตัวมันดีอยู่แล้วเดี๋ยวจำจะลองเอาไปลงพวกออร่าอะไรพวกนี้ให้ดูด้วย
そこのあんた。
คิดว่าในอนาคตนะ เพราะว่าจำเคยลองไปแตะๆดูแล้วก็เหมือนจะเหมือนมันใกล้เคียงกับเขาว่าไหวอยู่ เดี๋ยวจำลองอีกทีนึง อ่าทีมนี้เนี่ยจำทำมาเพื่อให้สำหรับคนที่แบบไม่มีลิลลี่เซียด้า รีโมค่ามิโอไม่มีอะไรเลย คุณไม่มี เอส อาร์ แม้แต่ตัวเดียว <laughs> โอเคไหมสำหรับคนที่คุณไม่มีคุณที่แบบไม่มี เอส อาร์ แม้แต่ตัวเดียวเลย อันนี้ก็ใช้ทีมนี้ได้ เพราะว่าลิงตัวแจกฟรีเนาะ ถ้าเกิดคุณมีตัวอะไรมาใส่แทนก็ใส่ได้เลย ลินคุณก็เอาตัว damage อะไรก็ได้ของคุณมาใส่อะเซียด้าเมเซียอา เอ่อไม่รู้ริโมค่ามั้งประมาณนั้นอะส่วนเคียกิเขียวเนี่ยคุณเอาลิลลี่มาใส่แทนก็ได้ เอาเฟย่ามาใส่แทนก็ได้ เท่าที่คุณมีเลยอะไรคุณมีคุณก็มาใส่สำหรับตัว เอส อาร์ แต่ว่าจำทำแบบเบสเบสไว้ก่อนไงให้แบบว่าเออทุกคนมีอะตัวตัวเนี้ยตัวตรงเนี้ยจำว่าทุกคนมีอะนึกออกว่าจำแบบจนหา น้อยน้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ คือถ้าเกิดคุณไม่มีคาชี่มืดก็จำจำหาตัวอื่นให้แทนไม่ได้แล้ววะ แต่มันก็คุณก็เอาตัวอื่นมาแทนก็ได้แบบเฟย่าหรือ เอส เอส อาร์ ละคนอะที่ตัวคนที่คุณมีอะแต่ว่าคุณต้องมี เอส อาร์ บ้างแหละนึกออกไหม เออคุณก็มาใส่แทนคาชี่เดอะกายก็ได้ แต่นี่ก็นั่นแหละอย่างที่จะบอกจะทำเป็น base ไว้ก่อนว่าแบบเออเนี่ยตัวเท่านี้มันไหวนะ โอเคไหม โอเคตรงนี้ก็ คอนเซปต์ก็คือตรงนี้คุณต้องไม่ตายคือ คืองี้ วิธีผ่านด่านนี้จริงๆอ่ะคุณแค่ต้องอัพ พวกเวลอ่ะให้ถึงเว้ยคุณก็จะผ่านอ่ะอย่างอันเนี้ยจำพูดไว้ก่อนเลยว่าลินจอมเนี่ยหกดาวเวลตัน อ่าที่เหลือห้าดาวหมดเลย แล้วยกเว้นลิงดัวลิงดัวจอมหกดาวแต่เวลไม่ตัน โอเคปะถ้าเกิดคุณ จะว่าจะว่า damage น่าจะถึงได้นะลินอ่ะหมายถึงว่า คุณน่าจะเหา หรือคุณอาจจะไม่อยากทำลินจะไม่รู้เหมือนกันถ้าเกิดคุณไม่อยากทำลินจำ จำนึกตัวอื่นไม่ออกอาจจะเป็นเกรแทนลินก็ได้มั้งจะไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้อ่ะจำทำลินมาให้ดูแล้วมันผ่านให้จำจำ <laughs> จำทำลินมาผ่านให้ดูอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากทำลินเพราะว่าลินมันไปที่อื่นไม่ได้ก็ อืมไม่รู้เหมือนกันแฮะจำเคยลองลองเอาลง Inferno ก็พอ จะพูดว่าไหวก็ไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นจำใช้ เอส อาร์ ตัวอื่นเข้ามาช่วยด้วย ทีมนี้ยัง Inferno ไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวจำหาพยายามปรับทีมให้ว่ามันจะไปทางไหนให้ลง Inferno ได้มั่ง โอเคปะ แต่ว่าแต่ว่าเฮลซี่เนี่ยผ่านแน่นอนแล้วก็คิดว่า จะไม่รู้เหมือนกันว่าจำแต่จำคิดว่าของอ่ะมันน่าจะหาได้นะ จะไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้จำตั้ง auto ไว้ให้ตีตัวซ้ายก่อนตัวขวาแล้วก็จริงๆอ่ะควร พอตีตัว ตัวที่สองกับตัวที่สี่เสร็จแล้วอ่ะให้คุณตีตัวที่หนึ่งกับตัวที่ห้าแต่ว่าจอมตั้งไว้ให้ตีตัวที่สามเพราะว่าตอนจำฟาร์มอ่ะจำฟาร์มแบบ จำรีบฟาร์มไงจำก็เลยให้มันล็อกตัวสามเลยแต่จริงๆคุณถ้าเกิดคุณ safe อ่ะคุณตีหนึ่งกับสองก่อน โอเคปะ safe กว่า safe กว่ามาตีสามแบบจอมโอเคไหมเชลเนี่ยจำแนะนำให้คุณมี artisan ไอตัวหมีเนี่ยสองตัวนะถ้าเกิดคุณอยากเล่น safe safe อืม โอเคปะ ก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้คุณ น่าจะหายังหาอะไรไม่ได้สักอันหนึ่งแต่ว่าจำจำพยายามให้มันจำ drop จำ drop ทุกตัวที่สุดแล้วอะ เออจะไม่แน่ใจว่าคุณจะมีไอไอมังกรนี่ไหม แต่ว่านั่นแหละก็มังกรมันก็มันก็ดีอะแต่มันมันมาจากอะไรนะมันมาจากนิโคนาน่าใช่ไหม นิโคนาน่า อืมจำจำเดาว่าคุณน่าจะผ่านนิโคนาน่าได้นะกัน เอาไป <laughs> แล้วก็เนี่ยคุณน่าจะได้ของประมาณจำได้โอเคปะ อืม เพราะว่าหมีก็มาจากนิโคนาน่าเหมือนกัน ตรงนี้นิโคนาน่าหมดเลย คุณต้องผ่านนิโคนาน่าให้ได้ก่อน เนี่ยสี่ตัวเนี้ยนิโคนาน่าหมดเลย คุณผ่านนิโคนาน่าได้ คุณก็ทำทีมจอมได้แล้วแหละ จำว่านะ โอเคไหม ถ้าเกิดคุณยังของไม่ถึง คุณก็ฟาร์ม Hell สอง Hell หนึ่งไปก่อน แล้วก็ อ่า ส่วน Terrormatron ก็ Terrormatron น่าจะฟาร์ม Hell สามไหวปะ จำไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่จำคิดว่าจำเดาว่าน่าจะไหว Hell สาม
罰からは逃げられないわよ。
หรือว่าถ้าเกิดไม่ไหวก็ Hell สองแล้วก็ฟาร์มค่อยๆฟาร์มไป
この感覚最高だわ。
โอเคปะเราก็ได้ของประมาณจอมแล้วก็มาดันฟาร์มดันนี้ได้แล้ว โอเคนะ ขอโทษสำหรับคนที่จอมแบบเอออารมณ์เสียไปตอนคลิปที่แล้วด้วย
私のものは
เพราะว่าจอมแบบ เออจอมไม่ได้มองมุมแบบว่า
壊してでも他人には譲らあ、
คือจอมแบบเล่นเล่นผ่านหมดแล้วจอมค่อยมาทำของให้ดูจอมเข้าใจแล้ว
通行禁止。邪魔ならぶっ壊す。
เพราะงั้นจำว่าควรจะทำแบบว่าแบบของที่แบบอยู่ในระดับที่
それが私のやり方だ。
คนที่กำลังฟาร์มด่านนี้อยู่อะต้องการเดี๋ยวพอจะหาได้ โอเคจำต้องขออภัยนะเรื่องนั้นด้วย
私のものはこあ、
ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้
通行禁止。
ถ้าเกิดใครม
邪魔ならぶっ壊す。
ี ข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลย
それが私のやり方だ。
ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบใจนะ บ๊ายบาย เจอกัน see ya.